ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากรูป เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ก็หลุดพ้นแล้วจากรูป เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากเวทนา เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ก็หลุดพ้นแล้วจากเวทนา เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากสัญญา เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ก็หลุดพ้นแล้วจากสัญญา เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากสังขาร เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ก็หลุดพ้นแล้วจากสังขาร เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากวิญญาณ เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ก็หลุดพ้นแล้วจากวิญญาณ เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ด้วยกันทั้งสองพวกแล้ว อะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน อะไรเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน อะไรเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรค เป็นมัคควิทูรู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโทฉลาดในมรรค ภิกขุทั้งหลายส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นมัคคานุคาผู้เดินตามมรรค เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ